สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องการหาเมทริกซ์ผกผันสำหรับการคูณโดยใช้ ดีเทอร์มิแนนต์ นะครับ ซึ่งคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการหา ดีเทอร์มิแนนต์ โดยการกระจาย cofactor นะครับ ก็หวังว่าพวกเรา จะนำมาต่อยอด ในหัวข้อนี้ได้นะครับ อ่ะโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับ ทีนี้การหาเมทริกซ์ผกผันสำหรับการคูณ นะครับ โดยใช้ ดีเทอร์มิแนนต์ ทำยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะ หาเมทริกซ์ผกผันได้นะครับเราต้องทราบคือ adjoint ครับ จำคำนี้ไว้นะครับ adjoint นะครับ หรือส่วนผูกพันของเมทริกซ์นะครับ โอเคไหมครับ ส่วนผูกพันของเมทริกซ์นะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ บทนิยามของ adjoint นะครับ ให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับเมื่อ n มากกว่าสองนะครับก็คือเป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามขึ้นไปนะครับ และ ซี ไอ เจ เป็น cofactor ของ เอ ไอ เจ นะครับ ก็เป็นบทนิยามที่เราเคยรู้มาแล้วนะครับ ดังนั้น adjoint หรือส่วนผูกพันของ A นะครับจะเขียนแทนด้วย เอ ดี เจ แล้วก็วงเล็บ A ดังนี้นะครับอันนี้คือ adjoint นะครับ โดยที่ adjoint A นะครับจะเท่ากับ transpose ของ cofactor เอ ไอ เจ ทุกตัวนะครับโอเคไหม ถ้าเราหา cofactor มาแล้วเราก็นำมาเขียนเรียงตามหลักตามแถวให้เสร็จนะครับเมื่อเรียงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็นำมา transpose ทันทีนะครับ การ transpose คืออะไร คาบที่แล้วครูเคยบอกไปแล้วนะครับให้เราดูหีบปิ้งปลาสมมติว่ามันอยู่ในแนวนอนนะครับ แล้ว transpose ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอยู่แนวตั้งนะครับก็เป็นการนำแถวมาเป็นหลัก นะครับแค่นั้นเองนะครับ มันจะสลับกันนะครับ ต่อไปนะครับทีนี้ไปดูทฤษฎีบท ของการหาเมทริกซ์ผกผันนะครับหรือ A inverse นั่นเองนะครับ สมมติว่าให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับ เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ไม่เอกฐาน ซึ่งเมทริกซ์ไม่เอกฐานนี้ก็คือเป็นการหาค่า det ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ การหาค่า det ไม่เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับ ดังนั้น A จะมีเมทริกซ์ผกผันสำหรับการคูณนะครับ ซึ่งเขียนแทนด้วย A inverse นั่นเองนะครับ A inverse เท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A นะครับ คูณด้วย adjoint A นะครับ เหตุผลที่เขาเอา A ไม่เป็นเอกฐาน เป็นเมทริกซ์ไม่เอกฐานนี้เพราะว่าอะไร ถ้า det มีค่าเป็นศูนย์ครับ ในทางคณิตศาสตร์หาค่าไม่ได้ทันทีนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า A ต้องเป็นเมทริกซ์ไม่เอกฐาน ซึ่งหาค่า det ได้ ขออภัยครับ ซึ่งหาค่า det ได้แล้วไม่เท่ากับศูนย์นะครับ มีค่า det ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้เมทริกซ์ผกผันมันจะประกอบด้วยอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ det A กับ adjoint A ซึ่ง adjoint A เรารู้ไปแล้วจากบทนิยามมันคืออะไร และ det A เราก็สามารถหาค่าได้แล้วจากคาบที่แล้วนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับกำหนดให้เมทริกซ์ A มีหน้าตาเป็นดังนี้นะครับ สาม ศูนย์ ลบ สี่ ลบ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับ จงหา A inverse ครับอ่ะทีนี้เราจะทำยังไง det A การหา det A อันดับแรกหา det A แล้วก็มาหา adjoint A ใช่ไหมครับ มันจะประกอบอยู่สองอย่าง ทีนี้ในการหา det A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสาม เราหาเมทเราหา determinant หรือ det A เนี่ยโดยการคูณทแยงก็ได้ หรือการใช้การกระจาย cofactor หาก็ได้นะครับ โอเคไหม ซึ่งถ้าเราใช้การกระจาย cofactor ในการหานะครับ เราก็ต้องไปหาค่า cofactor ต่างๆ โอเคไหมครับ ซึ่งเราต้องหา cofactor ทุกตัวนะครับ มันจะมีผลก็คือถ้าเราหา cofactor ได้แล้ว มันจะมีผลไปสู่ adjoint เราก็จะทำหาการหา adjoint ได้เลย โอเคไหมครับ ดังนั้นครูถึงเลือกใช้การหา determinant โดยการกระจาย cofactor โอเคไหม มันถึงทำ step เดียวนะครับ ถึงไม่ได้เป็นหลาย step โอเคนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ครูก็จะทำการหา cofactor ของสมาชิกทุกตัวให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับหา cofactor ของสมาชิกทุกตัวของ A นะครับของเมทริกซ์ A นะครับ อ่ะ ซี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ครูคิดว่าพวกเราหาค่าได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวอย่างที่แล้วครูก็ยกตัวอย่างนี้นะครับ อ่ะ ซี หนึ่ง หนึ่ง ก็ประกอบด้วย ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับข้อสังเกตครูจะให้สังเกตดูนะครับ ให้จำเครื่องหมายที่ครูบอกได้นะครับ เอาตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ โอเค จากที่ครูกล่าวใช่ไหม เมทริกซ์ A มันเท่ากับอะไร ที่ครูบอกให้ดูเครื่องหมาย แถวที่หนึ่งบวก ลบ บวกใช่ไหมครับ แถวที่สองเริ่มจากลบ บวก ลบโอเคไหมแถวที่สามเริ่มจาก บวก ลบ บวกโอเคไหมครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ไอ้คือเครื่องหมายนะครับ ตามที่ครูบอกให้สังเกตดูนะครับ ภาพนี้ไม่สวย โอเคนะ เมทริกซ์ A นะครับ ครูยังไม่ใส่เครื่องหมายเมทริกซ์นะครับ เดี๋ยวครูค่อยใส่ทีหลังนะขออนุญาตนะครับ ถ้าใครจำเครื่องหมายนี้ได้นะครับ ครูจะสอนวิธีการทำ วันนี้นะครับ อ่ะ อันดับแรกเราหา cofactor แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งครับได้จาก เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหม อ่า ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง เราหาได้เท่าไหร่ครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วนะครับ ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นบวกนะครับอ่าผมก็จะใส่ตามนี้อ่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ ลบยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้าโอเคไหม อ่า ทีนี้ก็ไปดู cofactor เอ็ม สองสอง เอ็ม หนึ่งสอง นะครับ เอ็ม หนึ่งสอง ในที่นี้นะครับ มันจะมีค่าเป็น ลบห้าโอเคไหมครับ ลบห้า นะครับ แต่ในที่นี้ครูเป็นห้าเพราะว่าอะไรครูเอาตัวนี้เข้ามาคูณแล้ว ลบหนึ่งตัวนี้ก็หมายถึงลบตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคไหม ที่ครูทำอันนี้นะครับคือในกรณีที่เรายังไม่ ยังไม่ทำตัวนี้นะก็คือไม่รวมตัวนี้นะครับ ครูยกมาใส่เป็นเครื่องหมายเรียบร้อยนะครับโอเคนะ เราก็ทำการหาแค่ minor เฉยๆนะครับ ถ้าเราใส่เครื่องหมายแบบนี้แล้วเราก็ทำการหาแค่ minor แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปคิดให้ปวดสมองนะครับไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ซี หนึ่งสาม ครับ cofactor หนึ่งสาม ก็คือเท่าไหร่ เป็นลบสิบเอ็ดครับ minor ของหนึ่งสามนะครับเป็น ลบสิบเอ็ดนะครับโอเคนะ ทีนี้ ไปดูครับ minor ของสองหนึ่งครับ minor สองหนึ่งครับ minor สองหนึ่งมีค่าเป็น ยี่สิบครับ ยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับ minor ของสองสอง minor ของสองสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ ลบสี่ เป็นบวกสี่นะครับก็เป็นสี่นะครับ ทีนี้ minor minor สองสามครับก็คืออะไร สามคูณห้าลบหนึ่งคูณศูนย์นะครับก็จะเป็นสิบห้านะครับ โอเคไหม แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ minor ของสามหนึ่งครับ minor สามหนึ่ง ศูนย์คูณห้า ศูนย์คูณห้า ลบกับ ลบ ลบศูนย์คูณห้าลบกับหนึ่งคูณลบสี่ครับ ได้เป็นเท่าไหร่ เป็นสี่ครับ สี่ครับ ทีนี้เราไปดู minor สามสองครับ minor สามสองคือ สามคูณห้าลบด้วยลบสองคูณลบสี่ครับ ได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นเจ็ดครับ โอเคนะ ทีนี้ไปดู cofactor สามสามครับ หา minor ของสามสาม สามคูณหนึ่งลบด้วยลบสองคูณศูนย์ก็จะเป็นสามครับ โอเคไหม จบแล้วครับ เมื่อเรานำมาแทนนะครับ โอเคไหมครับ เมื่อเรานำมาแทนเป็นเมทริก A หรือว่าเป็น cofactor นะครับ ไม่ใช่เมทริก A นะครูขออภัยนะครับ ในการหา cofactor นะครับ เมทริกของ cofactor นะครับ ครูขอเพิ่มนะครับเพื่อความ ครับ ทีนี้เราก็ทำการกระจายวงเล็บ ทำการกระจายวงเล็บเข้าไปนะครับ ทำลายวงเล็บ ลบเจอบวกเป็นอะไรครับลบเจอบวกก็เป็นลบนะครับทีนี้ลบเจอลบเป็นอะไร ลบเจอลบก็เป็นบวกห้านะครับ บวกห้าแต่ทีนี้เครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าตัวเลขเขาไม่นิยมเขียนนะครับก็เป็นห้าเฉยๆนะครับ โอเคนะ ต่อไปลบเจอบวกเป็นอะไรครับเป็นลบเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ลบเจอบวกก็เป็นลบนะครับ บวกเจอบวกเป็นอะไรบวกเจอบวกเป็นลบไม่ใช่นะครับบวกเจอบวกเป็นบวกนะครับอย่าไปใส่ลบนะครับ ทีนี้ลบไปเจอบวกเป็นอะไรครับลบเจอบวกก็เป็นลบนะครับ โอเคนะ บวกเจอบวกเป็นบวกนะครับ ทีนี้ลบเจอบวกก็เป็นลบเหมือนเดิมนะครับ บวกเจอบวกก็เป็นบวกนะครับโอเค ดังนั้นเราก็ได้ อันนี้คือ cofactor ปกตินะครับ ก็ได้ cofactor เป็นดังนี้นะครับ เรานำค่ามาแทนในสมาชิกนะครับ เรียบร้อย ต่อไปเราทำการ transpose นะครับ ต่อไปทำการ transpose มันนะครับ โอเคไหม ไปดูใน PowerPoint นะครับ ขั้นที่สองหา adjoint A ซึ่ง adjoint A มันคืออะไร transpose ของ cofactor นะครับ เมื่อนำมาเขียนเป็นดังนี้ได้เท่ากันไหมครับ เห็นไหมได้เท่ากันนะครับ ทีนี้ เราก็ transpose ได้ดังนี้ครับ แถวแรก คืออะไรลบยี่สิบห้า ห้า ลบสิบเอ็ด นำมาเขียนเป็นหลักที่หนึ่งครับ เห็นนะแถวที่สองลบยี่สิบสี่ลบสิบห้านำมาเขียนเป็นหลักที่สองครับ แถวที่สาม สี่ลบเจ็ด สามนำมาเขียนเป็นหลักที่สามครับ โอเคไหมครับดังนั้น adjoint A คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราหา adjoint A เสร็จแล้ว เราก็ทำการหา det โอเคไหมครับ ทำการหา det ต่อไปนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่ครูยกมานี้นะครับเราได้ทำการหาค่า det ไว้ในคาบที่แล้วแล้วนะครับ det A จะมีค่าเท่ากับลบสามสิบเอ็ดนะครับ ที่เราหาโดยการกระจาย cofactor นะครูจะไม่ขออนุญาตทำให้ดูละเอียดนะครับเพื่อกระชับเวลาเรานะครับ ทีนี้ จากสูตรนะครับ A inverse ของเราเท่ากับหนึ่งส่วน det A คูณด้วย adjoint A นะครับก็จะได้ดังนี้นะครับหนึ่งส่วนลบสามสิบเอ็ด คูณด้วย adjoint A นะครับเราก็ทำการกระจายเข้าไป มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กระจายเข้าไปตัวแรกนะครับ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนลบสามสิบเอ็ดคูณด้วยลบยี่สิบห้านะครับลบไปเจอลบก็เป็นบวกนะครับก็จะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนสามสิบเอ็ด ทำเช่นนี้ไปทุกตัวเลยนะครับ การคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะครับ กระจายเข้าไปให้มันครบทุกตัวนะครับ ดังนั้น A inverse เราก็มีหน้าตาเป็นดังนี้นะครับโอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าเราทำแค่นี้มันเสร็จหรือยังครับในทางคณิตศาสตร์นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าอะไร ทางคณิตศาสตร์ต้องมีการตรวจเช็คคำตอบนะครับ โอเคไหม อ่า ถ้าเรานำ A inverse ตัวนี้ไปคูณกับเมทริกซ์ A แล้วมีค่าเป็น เมทริกซ์เอกลักษณ์ แสดงว่า ให้ A inverse ตัวนี้ เราหาค่ามาถูกต้องครับ แต่ถ้าเมื่อนำไปคูณแล้วไม่ได้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ แสดงว่าเราหาค่าผิดครับ โอเคไหม แต่ในที่นี้ครูได้ทดลองหาข้างนอกแล้ว ได้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์โอเคนะครับ ดังนั้น A inverse จึงมีหน้าตาเป็นดังรูปนี้นะครับ เป็นเมทริกซ์หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับเรื่อง determinant ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่เราต้อง ทำความเข้าใจ แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ท้ายคาบนะครับแบบ